สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า กินขนมเส้นนำกันค่ะพี่น้อง กินขนมจีนข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะ ค่ะ ปัดเฮ็ดแล้วกำลังสินั่งกินกับพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ นี่จ้า มีส้มผักนำเด้อพี่น้อง นี่จ้า ผักสดๆ จ้าพี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกันกับปัดเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดนำกันค่ะ นี่ค่ะ ตื่นเช้ามาปัดก็สิเฮ็ดกับข้าวแล้ว แล้วก็สิมานั่งกินค่ะพี่น้อง กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง มันต้องหาหมู่กินจั่งซี้ล่ะ เกี่ยกินไปได้คุยไปก็ยังดีเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนี่ปัดก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดนี่ไป พอได้คุย พอได้ทักทายนำพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ หวัดดีนะคะ ก็นั่งกินนั่งเล่นไปนี่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น เวียกการงานบ่สร้างนี่ล่ะ ข้อยก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากข้อยไป หน้าตาก็บวมเอาบวมเอาพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดคลิปเรียวมานี่ รู้สึกว่าหน้าตาข้อยสิบวมขึ้นบวมขึ้น มันน่าสิ มันบ่จ่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่มันสิบวมเอาบวมเอา ช่วงนี้เล่นไป คุยไปกินไป หาตั้งแต่แนวเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย มันก็ดีเด้อ ผู้ใดจ่อยๆ เข้ามาเล่นเลยพี่น้อง คนจ่อยมาเข้ามาเล่นมันก็สิบวมคือข้อยนี่ล่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ข้อยก็เฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็น ข้อยก็สร้างแต่แนวกิน เฮ็ดกิน กินล่อหมู่เจ้า ให้หมู่เจ้าอยากนำ ได้เว้าได้นี่กับหมู่ ก็ดีเด้อพี่น้อง ดีไปอีกอย่างหนึ่ง นั่งกินนั่งเฮ็ดเล่นไป ได้เว้านำหมู่ ได้คุยนำหมู่ ก็กินแซ่บเด้อล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ บ่ต้องอันนี้นะ มันก็สิแซ่บ มันก็แซ่บไป มันได้คุยนำหมู่เนาะ มันได้เว้านำหมู่ไปนำพร้อม กินไปนำ เว้านำหมู่ไปนำ ทักทายหมู่ไปนำ คือจั่งเฮากินกับหมู่นี่ล่ะนะ ได้กินได้เว้านำหมู่ก็เอา นี่ล่ะ คิดว่ามันก็ดีอยู่ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง การที่ได้เว้าได้กินได้ทักทายกับหมู่ เล่นไป ทักทายกับหมู่ไป หวัดดีเด้อจ้า หวัดดีทุกคนเด้อ นี่ล่ะก็เป็นที่เฮาเล่นทักทายนำหมู่ไปเรื่อยๆ เล่นคลิปเล่นหยังไป บ่ต้องไปซีเรียสนำมันเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ จ้า